วันนี้จะมานำเสนอโยคะที่แบบช่วยอะไรครับ
ใช่ มันช่วยทุกอย่างเลย
อือหือ
อือฮึ
สุขภาพที่ดี
ค่ะ
นะแล้วคนเนี่ยเวลาที่พูดถึงโยคะจะคิดว่าโยคะเป็นเรื่องยาก
อืม
อือฮึ
เรื่องไกลตัวแต่จริงๆไม่ใช่ทุกคนเนี่ยทำได้แล้วป้าอายุ67แล้ว
อ
โอ้ย
เพืราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านผู้อาวุโสบางคน
ม
ค่ะ
บอกว่าไม่เอาทำไม่ได้ทำไม่ได้ มันมีท่าที่ทำได้
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แล้วมันมีท่าที่เหมาะกับสรีระของแต่ละคนเพราะว่ามันจะมีท่าของโยคะเสมอ
ค่ะ
อือหือ
สำหรับทุกอายุ
อ๋อ
ค่ะ
สำหรับทุกสรีระเพราะจริงๆเนี่ยในเมนของโยคะเลยเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะให้
ครับผม
ท่าของเราเนี่ยช่วยในเรื่องของการเหยียดแล้วยืด
อือฮึ
อืม
และหายใจลึกหายใจออกให้ยาว
แล้ววันนี้เราจะโชว์สำหรับ
เกี่ยวกับอะไรคะ
วัยไหนอย่างไร
สำหรับทุกๆวัยบางคนเนี่ยคิดว่าอุ๊ยเราอยากจะเหยียดยืดเราอยากจะพับตัวลงไปได้มากๆบางทีมันตึง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ขางอเลย
ใช่
เส้นใต้ขาเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วมันจะตึงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตึงแล้วไม่ต้องไปทรมานตึงก็ปล่อยมันตึงค่อยๆยืดทีละนิดเพราะฉะนั้นมันจะมีเริ่มต้นจากการงอเข่าวันนี้จะสอนท่า
อือฮึ
Paschimottanasana seated forward bend นะนี่งอเข่าก่อน
อ่าฮะ
แล้วเราต้องการจะยืดขาก็เอามือวางไว้ด้านหน้าหายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกไม่ต้องงอหลังพับตัวไปทางด้านหน้าเหมือนจะพาแผ่นอกไปทางด้านโน้นเหยียดแล้วยืดไปเอามือแตะเอาไว้ถ้าเผื่อสมมติขาเหยียดได้ก็ค่อยๆยืดตึง ตึงสวนยางจุ๋ม จุ๋มไหม
ยังค่ะได้อีกนิดนึง
ได้อีกนิดนึงแล้วเวลานั้นนะขยับ sitting bone เพื่อให้บางคนเนี่ยนั่งแล้วเขย่ง ก้น
อ๋อกระดูกที่
sitting bone คือก้น
กระดูกก้นใช
ก้น
ก้น
่กระดูกที่ใต้ก้นเนาะแล้วก็เหยียดยืดแค่นี้แค่นี้ไม่ต้องพยายามไปโค้งหลังแล้วก็
บางทีโค้งแล้วหลังงอ
งอ หลังงอคอด้วยบางคนเนี่ยคิดว่าเราจะต้องรีบเอาหน้าผากไปชิดขามันไม่ได้มันตึงแล้วมันทรมาน
หลายๆคนที่ทำอยู่ที่บ้านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพยายามทำหาคนมาช่วยกดหลังควรไหม
ไม่ควร
ได้ไหม
ไม่ควร
สาเหตุที่ไม่ควรเพราะข้อที่หนึ่งคนที่มากดหลังของเราเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราหายใจเข้าหรือหายใจออกหรือกลั้นลมหายใจถ้าเผื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลั้นลมหายใจมันจะตึงแล้วก็เกร็งใช่ไหม
อ๋อ อืม
อ๋อ
ขาตึงไม่ได้ก็งอแล้วก็เหยียดยืดเอาตัวพับราบหน้าขา
อ๋ออย่าไปฝืนอย่าไปฝืน
ไม่ฝืนแล้วค่อยเหยียดไปทีละนิดเหยียดไปทีละนิด
แล้วหายใจเข้าหายใจออกยังไงอะคะ
หายใจเข้าลึก หายใจออกทุกครั้งก็เหยียดยืดแล้วค่อยทิ้งตัวลงไป
อ๋อ
ทุกลมหายใจเข้ายืดตัวขึ้นทุกลมหายใจออกค่อยๆลดตัวลงวันหนึ่งขาก็จะเหยียดตรงตัวจะราบหน้าขาหน้าอกจะชิดเข่าคางจะชิดหน้าแข้ง
โอ้สุดยอดอะเหมือนบางพับจริงๆอะ
โอ้โห ตึงนะเนี่ย
ความสำคัญคือเราค่อยๆเหยียดยืดตัวไปได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อืมให้เส้นมันยืด
ใช่และอันนี้มันคืออะไรมันคือการสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
มันคือการช่วยในการที่จะทำให้เราสมดุลดีแล้วก็เรื่องของมันที่จะช่วยอีกอันหนึ่งก็คือ กระดูกพรุนช่วยด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันสามารถที่จะแต่มันก็
ออกกล้ามเนื้อมันช่วย
กล้ามเนื้อแล้วมันหลายท่าที่มัน
เราด้วย
อ๋อ
ช่วยกันแล้วช่วยเรื่องข้อต่อข้อต่อจะไม่เจ็บเพราะอะไรเพราะว่าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง
คอยพยุงข้อต่อเวลาน้ำหนักลง
มีคนเคยเห็นท่าออกกำลังกายครับป้าโทษนะครับแอนถ้าสมมติเขา
ค่ะ
ค่ะ
เอาเท้าชนกันแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ดึงกันไปดึงกันมาควรไหม
ก็ต้องดูด้วยว่าตึงเกร็งขนาดไหนแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ตึงไม่เกร็งนะอย่างนี้นะจับนะแล้วฝ่าเท้าชิดกันนะแล้วมันก็สามารถจะเหยียดยืดขาไปข้างหน้าได้
อ๋อ
ว่า
นะครับ
แล้วโยคะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ดีเนี่ยพูดถึงเรื่องทำงานเนี่ยดีมากเลยคือแก้ออฟฟิศซินโดรมเพราะเราค่อยๆเหยียดแล้วยืดเพราะมันทรมานมากนะเพราะว่ามันจะเจ็บทั้งก้านคอไหล่สะบักปวดหัวไมเกรนขึ้น
อ่าอ่าอ่า
คืออย่าปล่อยให้มันช้าจนเกินไปเพราะมัน
อือหือ
ไม่
ตึงมากๆแล้วมันแก้ยาก
เรามีหน้าที่ประคับประคองร่างกายไม่ใช่ตามแก้ไข
โอเคนะ